พี่ต่ายพี่ปิ๊กสวัสดีค่ะ อันนี้ลูกค้าทั้งสองท่านนะคะ มาจาก
ระยองค่ะ
ระยองเลย แล้วเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า
ใช
ใช่มาพี่เขาเพิ่งมาวันนี้วันแรก
่
แล้วก็เพิ่งเจอรถด้วย
<coughs>
เป็นไงคะ
ใช่ค่ะเพิ่งเห็นรถครั้งแรก
เจอรถครั้งแรกเป็นไงบ้างพี่
แบบดีใจมากแบบเกินคาดเกินคาดจริงๆเกินกว่าที่คิดไว้มาก
<laughs> พอตอนแรกพี่เปียกบอกว่าได้รถแล้วมาดูรถเลย
งงมากอ่ะแบบเอ้าไม่ยื่นเอกสารหรือว่าทำอะไรเลยเหรอแบบไปเซ็นที่มาเซ็นที่นี่เลยแล้วก็รับรถเลยก็แบบ
ใช่เซ็นแล้วก็รอรับรถเลย
สุดยอด
แล้วก็พี่ตอนแรกพี่เป๊กจะให้พี่ต่ายดูว่าบอกเขาว่าจะซื้อรถมือสองเขาก็แบบไม่อยากได้
ใช่ ใช่จริงแบบ
พอเห็นรูปรถแล้ว
เฮ้ยโอเค
<laughs> แล้วการบริการเป็นไงบ้างคะพี่ <laughs> พี่ต่ายกับพี่เป๊กบอกว่าเดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนที่ทำงาน
ดีมากประทับใจมากสุดยอดสุดยอด ใช่เดี๋ยวจะแนะนำมา
ยาวมานี่หมดครับ
หนูบอกแล้วว่า
เดี๋ยวจะพามานี่เลย
ซื้อรถที่ RegentHome Car นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแพทย์อยากให้พี่ต่ายกับพี่เป๊กฝากนิดนึงค่ะว่าทำไมต้องซื้อรถมือสองคะพี่
บางครั้งอะเนาะเหมือนศักยภาพเรามันไม่ถึงป้ายแดงแต่ถ้าเกิดแบบเราหาเต็นท์ที่เราแบบเรามั่นใจได้แล้วก็คือแบบแวบแรกที่เราจะดูอะคือเซลล์นึกออกไหมถ้าแบบว่าเซลล์ใส่ใจเราเอา
ใช่ใช่ใช่
ดูแลดีคือแบบพูดปุ๊บตอบปั๊บแล้วก็เหมือนกับแบบ
อืมใช่ใช่
รวดเร็วขนาดเนี้ย
ใช่
เราโอเคเราโอเคมากมายเลยแบบ
มันแสดงถึงความว่า
จุดเริ่มต้นมาจากเซลล์
ที่เขาเออใช่จุดเริ่มต้นมาจากเซลล์เลยคือแบบ
โอ้โห มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราซื้อรถคันนี้ไปอ่ะมันมีปัญหาอะไรอ่ะเขาต้องดูแลใช่ไหมอย่างนั้นใช่ไหมโอ
ใช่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 แค่ไม่กี่ประโยคเราก็ได้รถแล้วคือมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
้ เราคุยกันถูกคอเรื่องโคนันนะคะพี่
<laughs>
เราคุยกันถูกคอเรื่องโคนันนะคะ
แนะนำเลยค่ะแนะนำเต็นนี่เลยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่จะเอามีเพจใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะแชร์เพจให้ทุกวันเลย
ฝากรีวิวด้วย
ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ไป
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ลงให้เลย
โอเคได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองมากนะคะที่ให้รีเจนได้ดูแลนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะ